บ่าวนะครับคนนี้เจ้าบ่าวนะ บารักัลลอฮุละกะนะครับผมก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับเจ้าบ่าววันนี้ เป็นเจ้าบ่าวของฮาริซานะครับ มาจากพัทลุงนะหน่วยก้านดีนะผมว่า บุคลิกภาพดี มีความสุขุมดีนะ บรรยากาศก็โอเคนะข้างในนะ ก็มีญาติพี่น้องคนใกล้ชิดมาเยอะนะ ไม่ได้จัดใหญ่โตนะแต่ว่าจะเป็นเน้นต้อนรับ ในบรรดาญาติพี่น้องที่เขามาจากพัทลุงแล้วก็ คนที่มาใกล้เคียง นี่นักมวยครับประธานชมรมนักมวยสงขลาครับ ทักทายพี่น้องหน่อย สวัสดีครับโอ้ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด ไม่พลาดไม่พลาด เราร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคู่บ่าวสาวนะครับ ฮาริซากับฟาริดนะครับ มาจากพัทลุงนะ ก็ คนบ้าน หนุ่มๆหลายคนคงจะอกหักกันหลายคนนะครับเพราะว่าฮาริซานี่เป็นคนสวยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีนะ มารยาทงาม อ่ะไปบันทึกไว้ ตอนนี้ก็ ทำพิธีนิกาเสร็จแล้วนะนี่อิหม่ามครับอิหม่ามมัสยิดครับ ก็ทำพิธีเสร็จแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงอาหารนะครับเลี้ยงอาหารพวก พี่น้องที่เดินทางมาครับก็ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับไม่ได้จัด แบบใหญ่โตมากนะแบบ ต้อนรับกันแบบ ในบรรดาญาติพี่น้องใกล้ชิดนะเพราะว่า อิสลามเป็น เน้นในความง่ายแล้วก็สะดวกนะ ไม่ได้จัดใหญ่โตมากนะดีแล้วครับดีแล้ว ให้การแต่งงานเป็นเรื่องง่ายนะครับ จะทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากนะ ถ้าเป็นเรื่องยากแล้วการ ก็เรียกว่าการผิดประเวณีการ ก็เรียกว่าการทำซีนามันจะมากขึ้น นี่กรรมการนะครับกรรมการผู้บันทึก อ๋อครับเราไปกินข้าวกันนะครับตอนนี้มีอาหารก็สับเสร็จแล้ว ครับมาจากกินสลามมาประกาศ